สวัสดีครับ มาพบกับเจ้า Everest ครับ Ford Everest ดำทะมึนเลยครับ ลำนี้ก็ตกแต่งมาเบื้องต้นแล้วครับ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางมาเรียบร้อยครับ อ่า วันนี้มาเซ็ตช่วงล่างใหม่ครับ พอเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางขับมาสักพักหนึ่งครับ แหม่ชักจะไม่ไหวครับ ขับแล้วเวียนหัวครับ ขับแล้ว มันไม่ได้อารมณ์ครับ ก็มาทำการเซ็ตช่วงล่างใหม่ครับ โชคสี่ต้นครับ เป็นซับแทงแยกนะครับของ Profender ปรับแปดนะครับ กำลังถอด หรือใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าครับ เป็นเจ้า Ford เลนเป็นเจ้า Ford Everest ครับตัวนี้ สองจุดสอง ครับ อยู่ในช่วงปีประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด ครับ ฮะ นี่ครับ มายกสองนิ้วนะครับ เดิมทีพี่เขาไม่ได้ยกแล้วเปลี่ยนยางมามันติด แล้วก็มายกสองนิ้วนะครับ แล้วก็ใส่เป็น ปีกนกของ unicorn ครับ ปีกนกปรับองศาของ unicorn ครับ แข็งแรงทีเดียวครับ โชคที่เลือกใช้ก็เป็น ซับแทงแยกปรับแปดนะครับของ Profender ฮะนี่ฮะ ปรับแปดครับ ตัวนี้ถือว่าเอาอยู่สบายๆครับสำหรับ รถยกสองนิ้วฮะ ปรับอารมณ์ในการขับขี่ได้นะครับ จะเป็น ให้มันตึงๆนิดนึงเพื่อใช้ความเร็วหรือจะ ปรับให้มันเบานุ่ม ขับเนิบๆกินลมชมวิวฮะ นี่ฮะ ช่างกำลังประกอบนะครับ เป็นเจ้า Everest สองจุดสอง ครับ ทะเบียนสวยเลยทีเดียวครับ อืม กงหนึ่งหนึ่งสามสามครับ ของเสียใหญ่สิงห์บุรีครับ ขอบคุณมากๆครับที่ไว้วางใจกับทีมงาน NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ การันตีความนุ่มหนึบครับ สำหรับ โชค อัพแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพา test กันอีกรอบหนึ่งครับ แต่บอกได้เลยนะครับระหว่างโช้ค standard กับโช้คที่ใส่เข้าไปใหม่นี่คนละเรื่องครับหนังคนละม้วนฮะ รอสักครู่ครับ นี่นะครับยางที่ใส่มาครับ เป็นยางดอกมัดบึกเลยทีเดียวครับ เป็นของ เอ็กคอม ครับ สามสามขอบ สามสามสิบสองจุดห้าขอบยี่สิบ ทำมึนตึ๊บเลยทีเดียวครับ ดอกเบอร์เริ่มฮะ นี่ครับด้านนี้ครับ ช่างโจ้รูปหล่อกำลัง ติดตั้งนะครับ เป็นไงครับช่างโจ้ครับ
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับผม
อืม เนี่ยไหน โอเคไหมอ่า ไอ้นี่ครับ เป็นซับแท้งปรับแปดนะครับ หยิบหยิบให้ดูอีกทีครั้งนะนั่นแหละ นี่ครับ ปรับแปดปรับอารมณ์ได้นะครับ อ่าด้วย แปดระดับนะครับเนี่ยฮะ จะเป็น เบอร์ที่เราต้องการก็จะจะเนิร์ดจะ นุ่มอะไรก็ว่าไปฮะ รับประกันคุณภาพอยู่แล้วฮะ รอสักครู่ครับได้เจอกันแน่ครับ ช่างโจรูปหล่อกำลังติดตั้งฮะ ด้านหลังนี่ก็เป็นโชคซับแทงปรับแปดเหมือนกันนะครับ รอสักครู่ครับรอสักครู่ฮะได้เจอกันแน่ครับสำหรับเจ้า Everest สองจุดสอง ครับ เสี่ยใหญ่ใจดีสิงห์บุรีครับต้องขอขอบคุณมากๆครับ ของเราก็จะมีหลากหลายเรื่องบริการนะครับ จะเป็นงานอัพช่วงล่าง standard ให้มี feeling ที่ขับดีขึ้น เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนปีกนก ยกสองนิ้วสามนิ้ว ยกสองนิ้ว สองจุดห้า นิ้ว หรือจะเป็นชุดยก สี่นิ้วหกนิ้วสิบนิ้วได้หมดนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า นะครับ หลากหลายเรื่องราวงานบริการของ สไตล์ออฟโรดนะครับ มีกันชนมี บันไดข้าง roll bar บัน กันชนหน้า ลูกค้าท่านใดมีการบ้านมามี ในใจมาจากบ้านก็สั่ง อยากได้ยี่ห้อนั้นอยากได้แบบนั้นได้นะครับ ตามใจลูกค้าอยู่แล้วฮะ นี่ฮะ อุปกรณ์ตกแต่งรอไว้บริการทุกท่านนะครับ ผ่านไปผ่านมาทางสายเอเชียหรืออยุธยากรุงเทพนะครับผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็แวะชมสินค้าได้เลยนะครับ ของเราก็ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายเอเชียครับอยู่ระหว่างขาเข้ากรุงเทพนะครับออกจากอยุธยามาประมาณสี่กิโลครับอยู่ซ้ายมือครับหันหน้าเข้ากรุงเทพครับ ก็โทรสอบถามได้เลยครับ หรือแวะ วึบเข้ามาเลยครับมีบิ๊กฟู้ดจอดอยู่ริมถนนคันสีดำใหญ่ๆนะครับ แวะมาเยี่ยมเยือนแวะมาดื่มน้ำดื่มท่าก่อนครับจิบกาแฟกาแฟครับนั่งเล่นๆฮะ ก็ดีใจแล้วครับ นะฮะของแต่งมากมายครับไว้รอ ต้อนรับไว้รอบริการลูกค้าทุกท่านนะครับ มีหลากหลายครับ จะเป็นยางเป็นล้อเป็นกันชนหน้ากันชนหลัง นะครับสไตล์ออฟโรดนะครับ นะฮะ มีหลากหลายครับ ของแต่งจุ๊บจิ๊บฮะ มีเยอะฮะ ก็ลองโทรมาสอบถามกันดูนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ยางสไตล์ออฟโรดนี่ก็มีหลากหลายให้เลือกครับ จะชอบรุ่นไหนแบบไหนยังไงก็ สั่งได้เลยครับหรือมีหน้าร้าน เลยก็ใส่ได้เลยนะครับ อ่าวินก็เข้ามาใหม่ครับเนี่ยเป็น ตัวนี้เป็นวิน Top Speed นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์หรือจะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน มีหมดนะครับของ Top Speed นี่ก็ถือว่าสุดฮอตสุดฮิตอยู่แล้วฮะ เข้ามาใหม่ครับ อุปกรณ์ตกแต่งมากมายนะครับหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่นนะครับ จะเป็น Hamer เปียกระยอง เอ็ม ซี นะครับหลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบบนะครับลูกค้าท่านใดมีในใจก็ ก็มาพูดคุยมาดูสินค้าตัวจริงได้เลยนะครับ หลายแบบหลายรูปแบบครับ นี่ฮะ จะเป็นห่วงลากปากนกแก้ว สปอตไลท์แพลีด วิน ไฟแต่งนะครับมีครบเครื่องนะครับนี่ฮะ ลองลองแวะเข้ามาชมนะครับ ลูกค้าท่านใดผ่านไปผ่านมาทางอยุธยากรุงเทพนะครับก็แวะมาชมนะครับออฟฟิศของเราก็จะมีประมาณนี้ครับ มาเยี่ยมเยือนกันก็ระหว่างรอรถก็อาจจะมีการร้องเพลงมาเจอเจอกับเจนิดนี่ฮะอ่านี่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับ
เนี่ย เราก็ จะมีสินค้าให้เลือกหลากหลายมากครับ จะเป็นล้อแม็กนะครับสไตล์ออฟโรดนะครับนี่ฮะ
รีโว สองจุดแปดครับ
แล้วก็ โชคอัพ
มาจากชลบุรีครับ
ท่อแต่ง ชอบแบบไหนของ
นี่ครับ
ของแต่งแบบไหนสปอตไลท์ปีกนก
อันนี้ก็ มีช่างก็หยิบไปใส่บ้างแล้วนะครับ
ชุดยกเนี่ยฮะ
เป็นโช้ค Profender นะครับ
มีไว้รอลูกค้าทุกท่านนะครับ ระหว่างรอก็จะเปิดเพลงร้องเพลงคาราโอเกะรอก็ได้นะครับนี่ฮะ
โช้ค Profender ตัวหลังนี่ก็อันนี้ตัวหลังนะครับ ตัวหลังนี่ก็เป็น Leaky Back ครับ
มีทีวีจอใจให้ร้องเพลงครับ ที่นั่งสะดวกสบายครับนี่ฮะ
เป็น ซับแทงค์ปรับแปดครับ
เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับผ่านไปผ่านมาทางอยุธยาครับ
ตัวนี้ก็นุ่มๆเหนียวเหนียวนี่แหมไม่ต้องห่วงครับ
ก็ แวะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามทางเพจทาง YouTube นะครับ
เป็นพริกเป็นขิงอยู่แล้วครับในความหนึบความแน่นในความนุ่มฮะ
ขอบคุณมากๆครับ
บรรยายไม่ถูกฮะต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับ Profender นะครับ ปีกนกครับ